สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง daddylada กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ daddylada นะครับมาพร้อมกับจรวดร่อนดีและร่อนไกลอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับ โดยมีรูปทรงหน้าตาคล้ายๆกับปลากระเบนนะฮะนะครับ สวยงามเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เริ่มพับเฉียงนะครับ มาลักษณะนี้นะครับผม โดยจะพับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่นะครับเล็งขอบเล็งมุมให้ตรงนะฮะ นี่นะครับ daddylada ก็จะเริ่ม ไล่มาจากส่วนหัวนะฮะ นี่นะครับนะฮะรีดไปอย่างนี้เลยนะฮะ จากนั้นเปิดออกนะครับ แล้วก็พับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เฉียงลงมาเช่นกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับจรวดปลากระเบนนี้นะครับ โอ้โห ลองเล่นกันดูนะครับ ร่อนดีมากๆครับ ร่อนได้นิ่งมากๆนะฮะ และที่แปลกอีกอย่างนะครับ คือไม่มีที่จับนะฮะเพื่อนๆ โอเคครับ จากนั้นพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราใช้ดินสอนะครับ มาร์กจุดไว้ตรงกลางนิดนึงนะครับ มาร์กจุดไว้นะครับ จากนั้นก็พลิกกระดาษไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วพับมานะครับ พับครึ่งนะครับ ให้เสมอกับรอยที่เรา mark ไว้นะครับให้เสมอกับรอยจุดที่เรา mark ไว้พอดีนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สังเกตที่นิ้ว daddylada นะฮะ แล้วจากนั้นเราก็เปิดออกนะครับ มาลักษณะนี้แล้วกดลงเล็กน้อยครับ กระดาษมันจะดีดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะพับเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะพับง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเล็งหัวให้ตรงนะครับ แล้วก็รีดให้เรียบนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ daddylada นะครับ ก็จะพับนะฮะ ปีกทั้งสองข้างซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับ พับขึ้นมาเสมอกับตรงกลางนะฮะ นี่นะครับ พับมาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวดาพับมาทีเดียว2อันเลยนะครับ มาเล็งก่อนนะครับ แล้วจากนั้นค่อยรีดให้เรียบนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เล็งส่วนหัวให้ตรงนะครับ แล้วเราค่อยรีดนะฮะ เพื่อความเนียบของจรวดของเรานะฮะ จะได้ร่อนได้ดีๆนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะพับนะฮะ พับมาอีกทบหนึ่งนะครับ พับปีกทั้งสองข้างนี้นะครับ เข้ามาเสมอตรงกลางอีกนะฮะ โดยมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเว้นช่องว่างไว้นะครับ ประมาณ2มิลลิเมตรนะฮะ นี่นะครับ พับสองฝั่งเข้าหากันนะฮะ โดยเว้นช่องว่างตรงกลางไว้นะฮะ ระยะห่างนั้นนะครับ ประมาณ2มิลลิเมตรนะฮะ นี่นะครับเมื่อได้ที่แล้วเราก็รีดนะครับ โอเคได้ลักษณะนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับส่วนปลายส่วนหัวนะครับ ก็จะพับลงมาเลยนะฮะนี่นะครับให้เสมอนะครับ กับขอบเส้นตรงกลางนั้นนะฮะเราพับลงมานะครับ นี่นะครับจรวดเราจะอยู่ในรูปลักษณะดังนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับก็ให้เราเปิดด้านปลายหัวออกนะครับ จากนั้นนะครับพยายามใช้นิ้วนะครับ เปิดหรืออ้านะครับบริเวณหัวนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ อ้าไว้ลักษณะนี้นะครับเพราะเรานะครับ จะใส่ส่วนที่เราพับไว้เนี่ยนะฮะเข้าไปนะครับนี่นะครับเปิดส่วนตรงนี้ออกมานะครับ และส่วนที่มัน มีปลายแหลมๆนะครับเราพับทบเข้าไปนะครับนี่นะครับเดี๋ยวดาก็จะสอดนะครับ ในส่วนที่เราพับเข้าไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเข้าไปในนะครับช่องว่างนะครับ ที่เราเปิดรูไว้นะครับเราสอดเข้าไปเลยครับ จรวดเราจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะฮะ โอเคครับถ้าใครมีที่รีดกระดาษก็รีดให้เนียบเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ ใครไม่มีนะครับก็ใช้อุปกรณ์ที่มนๆนะฮะหรือใช้การ์ดนะครับ หรือบัตรนะฮะบัตรเดบิตบัตร ATM นะครับมารีดก็ได้นะฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับให้เรากลับด้านมาวางแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวดิดาก็จะพับครึ่งหนึ่งนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะฮะ โดยพับนี้นะครับพับเฉียงลงมาลักษณะนี้นะครับ พับเฉียงขึ้นไปสิครับ ไม่ใช่เฉียงลงมานะฮะแล้วจากนั้นเราจะกดแค่ปลายนะครับเพียงประมาณ1เซนติเมตรนะฮะไม่ต้องกดลากยาวนะครับและใช้ดินสอทำเครื่องหมายไว้ครับอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับครึ่งหนึ่งนะฮะ พับเฉียงขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะจากนั้นใช้นิ้วรีดประมาณแค่1เซนนะฮะ แล้วใช้ดินสอนะครับทำเครื่องหมายไว้นะฮะ ใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ดิดาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายนะครับจากนั้นนะครับเราใช้ไม้บรรทัดนะครับ นี่นะครับลากเส้นยาวมานะครับมายันปลายเลยนะครับจากที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับมายันปลายนะครับใครไม่ใช้ก็ได้ครับถ้าชำนาญแล้วเราพับเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่นะครับนี่ที่เราทำเครื่องหมายไว้เนี่ยเราจะพับเสมอตรงนี้พอดีนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะลากเส้นทั้งสองฝั่งนะครับต่อไปนะครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วฮะเราจะพับเข้าไปนะครับให้เสมอกับเส้นที่เราทำเครื่องหมายไว้เลยนะฮะ นี่นะครับพยายามเล็งปลายก่อนนะครับเล็งปลายให้แหลมก่อนนะฮะ จากนั้นก็รีดขึ้นมาครับผมนี่ครับ นี่ฮะง่ายไหมครับสำหรับจรวด ปลากระเบนนะฮะ รูปทรงอาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่ก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ของการเล่นจรวดนะฮะ ที่ไม่ต้องมีที่จับนะครับ แต่มีการปล่อยไปที่แบบเท่มากๆนะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็เปิดออก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับจรวดปลากระเบนนะครับ นี่นะครับ หัวก็จะไม่แหลมนะครับ จุดทู่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะเล่นได้หลายครั้งนะครับ เพราะหัวจะไม่พังเสียก่อนนะครับ เทคนิคการเล่นนะครับ ให้เราสอดนิ้วชี้นะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ก่อนจะร่อนเราสอดไปให้สุดนะครับ แล้วเวลาร่อนเนี่ยครับ ให้เรานะครับพุ่งไปตรงๆเลยนะฮะ ให้เราโยนออกไปตรงๆเลยนะฮะ จรวดปลากระเบนนี้ก็จะร่อนไปข้างหน้านะครับ แบบตรงๆเลยครับ จะสวยงามและเท่มากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ หรือไม่ชอบนะครับ ก็ฝากแชร์ต่อนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องแด๊ดดี้ลดาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ